สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าต่อไปประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 กุมภาพันธ์ 2558 กับดิฉันกุลธิดาชวนกุลค่ะสืบเนื่องต่อจากประเด็นเมื่อวานนี้นะคะที่เราได้นำผลรายงานของทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินำมาให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะว่ารายงานที่ออกมานั้นหลายๆกรณีค่ะก็ยังไม่มีความชัดเจนนะคะแต่ที่แน่ๆคือไม่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ส่วนระเบิดนั้นจะมาจากที่ไหนหรือเป็นระเบิดชนิดใดเนี่ยคงต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อไปแต่ทางด้านของปปช.ก็ได้มีการส่งฟ้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่อีกฝากฝั่งของคดีความเช่นเดียวกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการสลายการชุมนุมที่เกิดในช่วงของเดือนเมษาและพฤษภาเมื่อปี 53 มีคำสั่งศาลออกมาชัดเจนนะคะว่าการเสียชีวิตของพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยมาจากเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะที่จะหยิบยกมาก็คือ6ศพวัดปทุมแต่ทางด้านของปปช.กลับบอกว่าข้อเท็จจริงไม่สมบูรณ์เพียงพอที่จะนำไปสู่การส่งฟ้องหรือดำเนินการต่อไปได้ก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารกันต่อไปประเด็นต่างๆเหล่านี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับทางนายแพทย์เหวงโตจิราการสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพครับ
ค่ะเอา2เคสมาเปรียบเทียบกันก็จะเห็นอย่างชัดเจนค่ะคุณหมอว่า
ครับ
การทำงานของปปช.นั้นมีความเป็น2มาตรฐานค่ะ
ครับก่อนอื่นท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยสำหรับ พี่น้องที่มีเชื้อสายจีนนะครับเป็นวันชิวอิดนะฮะ หรือถ้าเป็นภาษาจีนจริงๆเขาเรียกชิวอิกนะฮะ ผมก็ขออนุญาตที่จะกล่าวคำอวยพร นะครับในแบบภาษาจีน สำหรับพี่น้องที่มีเชื้อสายจีนทุกท่านนะครับ ซึ่งในเมืองไทยนี่โดยส่วนใหญ่แล้วนี่ก็จะเป็นเชื้อสายจีน ได้จิ๋วนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้คำกล่าวอวยพรเนี่ย ซินเจียยู่อี ซินนี้หวดชัยนะครับสำหรับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนทุกท่าน ข้อต่อมานี่ต้องเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับคือถ้าเป็นคติของคนจีนจริงๆนะฮะ คติของคนจีนนะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าในวันชิวอิดเนี่ยนะฮะหรือชิวอิกเนี่ยหรือวันขึ้นปีใหม่เนี่ย ต้องทำในสิ่งที่เป็นมงคล ดังนั้นเนี่ยต้องกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ทำหน้าที่ของเราอยู่ในขณะนี้นะฮะพร้อมคุณแอนพร้อมกับท่านผู้ชมทางบ้านด้วยที่รับชมรับฟังอยู่เนี่ยเรากำลังทำในสิ่งที่เป็นมงคลให้กับประเทศไทยสังคมไทยและประชาชนไทยทุกคน นั่นก็คือว่าถามหาความยุติธรรม ถ้าหากว่าเราได้ความยุติธรรมที่เที่ยงธรรมที่เป็นหลักนิติรัฐนิติธรรมที่ถูกต้องเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอันประเสริฐยิ่งเลยของสังคมไทยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่เราทำในวันนี้เป็นสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะต้องมีการกล่าวถึงในสิ่งที่ท่านฟังดูแล้วอาจจะ ระคายหูเนี่ยนะฮะคือเรื่องความตายอะไรต่างๆเนี่ย แต่อันนี้เนี่ยเป็นเพียงองค์ประกอบเพื่อนำไปสู่บรรลุจุดมุ่งหมายผลสำฤทธิ์ในเรื่องความยุติธรรมของประเทศไทย เพราะหากว่าไม่ได้กล่าวถึงสิ่งนี้เนี่ยมันก็จะเลื่อนลอยเป็นนามธรรมไม่รู้ว่าคุณทวง ความยุติธรรมทวงอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราทำในสิ่งที่เป็นมงคลนะยืนยันนะเราทำในสิ่งที่เป็นมงคลก็คือทวงถามความยุติธรรม คืนให้กับพี่น้องประชาชนไทยทุกคนโดยเฉพาะยิ่งก็คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะที่ได้รับผลกรรมจากการทำของรัฐบาลที่อำมหิตผมใช้คำว่ารัฐบาลที่อำมหิตนะส่วนท่านจะคิดออกหรือเปล่าว่ารัฐบาลอำมหิตนั้นชื่ออะไรบ้างจริงๆมันไม่ได้มีชุด กลับมาฮะปปชเนี่ยนะฮะคุณบอกว่ากรณีของสมชายวงศ์สวัสดิ์กรณีของชวลิตจงใจยุทธ กรณีของพัชรวาทวงษ์สุวรรณ
ค่ะ
คุณบอกว่าสมควรที่จะฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีของผู้ดำรงตำแหน่งการเมือง ซึ่งเราได้ดำเนินการเรียนท่านผู้ชมไป2รายการแล้วนะครับ2ครั้งแล้วนะครับว่า จากรายงานของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเขายืนยันว่าการเสียชีวิต2รายนั้นไม่ได้เสียชีวิตเกิดขึ้นจากตำรวจนะ
ค่ะ
ยิ่งกรณีของรถระเบิดเนี่ยน่าสงสัยว่าเป็นคาร์บอมหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ตรงนั้นไม่มีการปราบปรามไม่มีการสลายฝูงชนอยู่ๆรถมันก็ระเบิดขึ้นมาสืบเนื่อง มาจากผู้เสียชีวิตเนี่ยเขารับโทรศัพท์มือถืออันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเป็นการจุดชนวนโดยโทรศัพท์มือถือหรือเปล่าไม่รู้ฮะเพียงแต่ว่าจากสื่อต่างๆที่เขารายงานเนี่ยก็บอกว่ากระทั่งถ้าไปอ่านรายละเอียดนะฮะประมาณว่าเนี่ยนะครับแผงวงจรของโทรศัพท์มือถือนี่ติดอยู่ที่คางของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จึงสงสัยว่าเอ๊ะกรณีการเสียชีวิต ของสุภาพบุรุษท่านนั้นเนี่ย แล้วรัฐบาลสมชายต้องรับผิดชอบอย่างไรฮะเพราะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย และหากไปดูเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้เรียนท่านผู้ชมไปในรายละเอียดแล้วนะครับว่าสุภาพสตรีที่เสียชีวิตเนี่ยมีสาร CD4 ฮะ อยู่บนเสื้อท่านนะฮะก็เสื้อข้างนอกด้วยและเสื้อข้างในด้วยความเคารพนะฮะคือมารายงานในลักษณะที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องการที่ไปก้าวล่วงให้เกิดความเสียหายกับผู้เสียชีวิตแต่ประการใด
ค่ะ
มี CD4 ที่เสื้อทั้งนอกและใน CD4 เนี่ย ไม่มีครับ นะฮะระเบิด เขาเรียกอะไรกระสุนแก๊สน้ำตาเนี่ยหรือระเบิดแก๊สน้ำตาก็ได้เรียกเขาให้มันน่ากลัวไปเลยระเบิดแก๊สน้ำตาเนี่ยไม่มี CD4 ครับ มี RDX ฮะ และ RDX อย่างเก่งก็7กรัมต่อ1ลูกครับของจีนนะฮะเขาบอกว่าชุดนี้ซื้อมา15ปีเอาไม่เป็นไรคุณจะซื้อมาจากไหนซื้อมากี่ปีก็แล้วแต่ก็มีคนไปแยกแยะเรียกว่าไปผ่าพิสูจน์นะฮะคล้ายๆไปทำอนาโตมีของไอ้ลูกกระสุนแก๊สน้ำตานะมี
ค่ะ ค่ะ
RDX 7 กรัม และจากการ พิสูจน์ของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ซึ่งไม่ใช่คนเดียวนะฮะต้องเป็นคณะแพทย์นะครับที่มีความเชี่ยวชาญวัตถุระเบิดด้วยและแพทย์ด้วยนะครับก็สรุปว่าเสียชีวิตต้องใช้ RDX 200 กรัมครับ แล้วมันจะแม่นยำขนาดนี้แหละฮะคน30คนยิงพร้อมกันณเวลาเดียวกันแล้วกระสุนทั้ง30นัดเนี่ยไปรวมโฟกัส
ค่ะ
นะรวมโฟกัสนึกออกไหมฮะเหมือนเราเอาเลนส์นูนมาโฟกัสแสงเนี่ยไปรวมโฟกัสที่จุดบริเวณรักแร้ของสุภาพสตรีแล้วก็บังเอิญนะครับท่านหุบแขนลงมาพอดีแล้วมันระเบิดพอดีอย่างนั้นหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นกรณีของ7
ค่ะ
ตุลาเนี่ยมันเต็มไปด้วยข้อสงสัยเต็มไปหมดเลยแล้วเมื่อวานเราก็ได้กราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านไปแล้วนะครับว่า
ค่ะ
บริเวณที่เสียชีวิตนี่นะฮะมีผู้คนจำนวนมากมายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องและขนย้ายนะครับศพของท่านออกจากที่อื่นและดำเนินการเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยทำไปทำไมครับเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดแต่ปรากฏว่าปปชส่งฟ้อง
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับกรณี พฤษภาปี53เมษาพฤษภาปี53อย่างที่เราได้เคยกราบเรียนในกรณีของวัดปทุม6ศพศาลท่านกรุณาเลยนะครับหลังจากที่ท่านอ่านยาวเลยนะครับตรงนี้ต้องกราบเรียนยืนยันนะครับก่อนที่ศาลท่านจะอ่านคำสั่งเนี่ยท่านจะให้ทั้งฝ่ายโจทก์นะฮะ
ค่ะ
หรือฝ่ายที่ถูกกล่าวหากับฝ่ายที่กล่าวหาเนี่ย
ค่ะ
นะครับได้นำเสนอพยานหลักฐานอย่างเต็มที่ทั้งพยานด้วยทั้งหลักฐานทุกอย่างเลยคุณมีอะไรก็มาเสนอให้หมดถ้าคุณยังไม่จุใจก็เสนอศาลเพิ่มเติมได้แล้วท่านก็ฟังหมดอ่ะเมื่อท่านฟังหมดแล้วเนี่ยนะครับท่านก็รวบรวม
ค่ะ
แล้วท่านก็มาทำคำสั่งเพราะวัดปทุมเนี่ยท่านอ่านแล้วนะฮะวันนั้นผมก็ไปนั่งฟังท่านอ่านนะฮะท่านใช้เวลาอ่านยาวครับ รู้สึกเป็นชั่วโมงนะฮะชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความกรุณาของท่านจริงๆเลยท่านเป็นห่วง ว่าผู้นั่งฟังเนี่ยบางทีอาจจะหลับไปบ้างอาจจะเผลอไปบ้างอาจจะคุยกันบ้างจิตไม่มีสมาธิฟุ้งซ่านไปบ้างท่านก็เลยสรุปออกมาเป็น4ประเด็น1คือตายจากการยิงของทหารบนรถรางไฟฟ้านี่ผมใช้สำนวนภาษาพูดนะฮะมันไม่ได้ตรงตามตัวอักษรที่ท่าน
ค่ะ
ได้พูดกับสื่อและสื่อก็ได้ไปตีพิมพ์นะฮะ2ตรวจศพแล้วไม่มีเขม่าวดินปืน
ค่ะ
3ไม่มีการต่อสู้กัน4อาวุธเนี่ย <laughs> อาวุธที่ค้นพบในวัดเนี่ย มีพิรุธฮะ
อืม
นะมันชัดเจนมากเลยผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะปปช.บอกว่าข้อเท็จจริงยังไม่สมบูรณ์แปลว่ายังไงฮะคุณแอนช่วยแปลผมฟังที
ค่ะ
ถ้าผมแปลผมเองที่แปลว่าคุณไม่ฟังศาลใช่ไหมฮะใช่หรือเปล่าฮะ
อืม
คุณสงสัยในคำสั่งของศาลใช่หรือเปล่า ถ้าคุณสงสัยจริงนะผมก็ไม่รู้ว่าคุณสงสัยหรือเปล่าเพราะคุณบอกว่าข้อเท็จจริงมันยังไม่ครบ ยังไม่สมบูรณ์
อืม
เอาเฉพาะกรณี6ศพก็ได้เอาศพก็ได้เพราะเดี๋ยวจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับพวกเราว่าพวกคุณมีกองกำลังติดอาวุธเพราะฉะนั้นรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เลยจำเป็นต้องใช้ทหาร 60,000 นายใช้กระสุน 200,000 นัดนะใช้งบประมาณ 6,000 ล้านมาปราบพวกคุณเพราะคุณมีกองกำลังติดอาวุธขีดเส้นไปเลยครับ วันที่ 19 เวลาบ่ายโมงพวกผมทุกคนเนี่ยไปมอบตัวแล้วครับถูกจับส่งตัวไปนู่นแล้วครับแล้วขีดเส้นต่อนะฮะประมาณบ่าย 3ทุกคนกลับบ้านหมดแล้วครับขีดเส้นต่อนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณ 18 นาฬิกาครับขีดเส้นต่อนะครับบริเวณแถบนั้นมีแต่ทหารของรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะยึดครองพื้นที่เต็มไปหมดเลย แล้วก็ประกอบกับคำสั่งของศาลผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะปปช.ท่านเอาอะไรมาพูดครับผมต้องการคำชี้แจงโดยละเอียดนะครับที่ท่านบอกว่าข้อเท็จจริงไม่สมบูรณ์นี่แปลว่าอะไรครับแปลว่าท่านไม่รับฟังคำสั่งของศาลหรืออย่างไร
ค่ะ อืม
คราวนี้นอกจาก6ศพวัดปทุมนะฮะซึ่งชัดเจนแล้วนะฮะเราก็จะมีศพอื่นๆซึ่งบางศพนะฮะศาลท่านให้ความเมตตาจริงๆเลยคือถ้าไม่ใช่นะท่านบอกว่าไม่ใช่ไม่รู้ว่าใครทำ
ค่ะ ค่ะ ก็คือไม่รู้
ท่านพูดอย่างนั้นจริงๆเลย
อืม
แต่ว่าถ้าใช่เนี่ยท่านบอกว่าใช่ฮะยิงมาจากทหารแต่แน่นอนครับคือทหารมันเยอะฮะอาจจะ10คน100คน20คน30คน70คนไม่รู้ว่าใครเป็นคนเหนียวปืน
ค่ะ
แต่ว่านั่นแหละยิงมาจากทหารแน่นอนตายจากทหารแน่นอนที่มาจากคำสั่งของสช.แน่นอน
อืม อ๋อ ค่ะ
ศาลท่านเขียนชัดอย่างนี้เพราะว่าเวลาเขายื่นนะฮะเพื่อให้พิจารณาเนี่ยเขายื่นพิจารณาเฉพาะสุเทพ กับอภิสิทธิ์นะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกับทหารเลยนะ
ค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องนะฮะแล้วท่านบอกว่าข้อเท็จจริงไม่สมบูรณ์เรามาดู มาลองพิจารณากันดูสินะครับว่าที่ศาลท่านอ่านคำสั่งเนี่ยแต่ละรายแต่ละรายเนี่ยถ้าวันนี้เนี่ยครบได้ก็จะทำให้ครบนะแต่ถ้าครบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนำมาเรียนท่านผู้ชมทางบ้านว่าจริงๆแล้วกรณีพฤษภาเมษาปี53เนี่ยมีจำนวนอย่างน้อยก็29 รายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ศาลท่านมีคำสั่งไปแล้วมี17 รายที่ศาลสั่งชัดเจนเลยนะครับว่าวิธีการยิงเนี่ยมาจากฝั่งทหารชัดเจนแน่นอนยังค้างอยู่อีกครับยังค้างอยู่อีกประมาณสัก70
มาจากฝั่งทหาร
รายหรืออะไรประมาณนั้นนะครับอีกประมาณ70 รายคราวนี้ผมเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับผมไม่สบายใจ
ค่ะเรื่องอะไรคะ
ผมก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ขอให้ไม่จริงเถอะครับ ก็คือ มีข่าว โคมลอยแล้วกันเอาข่าวโคมลอยแล้วกันแต่ผมฟังแล้วผมไม่สบายใจข่าวโคมลอยนะท่านผู้ชมฮะข่าวโคมลอยว่ามีความพยายามที่จะปั้นแต่ง
อืม
พยานหลักฐานเพื่อทำให้ไปปกป้องรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลอภิสิทธิ์สุเทพ
ค่ะ
เป็นจริงหรือเปล่าครับปวช.มันทำให้น่าสงสัยนะฮะก็ในเมื่ออย่างน้อยคุณจับ6ศพขึ้นมาก็ได้นี่ฮะก็ยื่นเรื่อง6ศพไปก่อนก็ได้แล้วทำไมคุณบอกว่าข้อเท็จจริงไม่ชัดเจนนะ6ศพมันชัดเจนอย่างอะไรแจ๋วแหววอย่างอะไรเลยในกรณีวัดปทุมอ่ะนะคุณอ้างมาตรา17ของพรกฉุกเฉิน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเราได้กราบเรียนท่านผู้ชมไปแล้วนะครับว่าการปฏิบัติเนี่ยต้องมีการทำผิดกฎหมายคุณถึงปฏิบัติได้เช่นยิงได้
ค่ะ
ต้องมีการทำผิดกฎหมายในวัดปทุม มีการทำผิดกฎหมายแหละ
ไม่มีนะคะ
ไม่มีครับแล้วสมมุติมีการทำผิดกฎหมายจริงนะแล้วคุณปฏิบัตินะยังมีเงื่อนไข4ข้อ ก็คือว่าไม่เกินแก่กรณีจำเป็นไม่เกินกว่าเหตุ
อืม ค่ะไม่เลือกปฏิบัติ
และไม่เลือกปฏิบัติและต้องสุจริตด้วย
ค่ะ
มันผิดหมดทั้ง4ข้อเลยเพราะมาตรา17ของพรกฉุกเฉินก็ไม่ได้คุ้มครองพวกคุณนะฮะคือวันนี้ที่ผมฟังดูผมอ่านดูผมไม่ได้ไปฟังเขาโดยตรงนะแต่ผมฟังจากข่าวหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยนะประมาณว่าเนี่ยเขาเอามาตรา17ของพรกฉุกเฉินเนี่ยมาให้ความคุ้มครองรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวคุณแอนลองดูสิครับว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
17 รายที่ศาลท่าน มีคำสั่งไปแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ค่ะ
ใช่เลยครับ
เรามาดูเหตุการณ์เมษาพฤษภาเลือดนะคะซึ่งได้มีการสรุปภาพรวมคำสั่งไต่สวนการตายกระสุนมาจากไหนโดยทีมข่าวการเมืองนะคะจากทางเว็บไซต์ประชาไทยโดยรัฐบาลชุดนี้นะคะพยายามจะนิรโทษกรรมคนที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมและทหารที่ออกมารักษาความสงบด้วยมือเปล่าแต่ถูกบรรดาสมุนบริวารของทักษิณตายด้วยอาวุธสงครามที่น่าเจ็บใจคือว่าไอ้พวกที่เข็นฆ่าพลเอกร่มเกล้าตอนนี้มาเป็นรัฐบาลและพวกท่านที่เป็นทหารยังต้องทำความเคารพพวกมัน ทั้งที่มันหมดความชอบธรรมในการเป็นรัฐบาลตั้งแต่ที่มันไม่เคารพรัฐธรรมนูญแล้ว
อันนี้เป็นคำพูดของคุณสุเทพ เทือกสุบรรณนะฮะก็คือเขาพูดโจมตีรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยเขาใช้คำนี้ไอ้พวกที่ฆ่าพลเอกร่มเกล้าเนี่ยนะครับผมต้องเรียนนะฮะ เพื่อเป็น ข้อมูลถ่วงดุลคำพูดของนายสุเทพ เทือกสุบรรณ นะครับคือผมเองก็มีพรรคพวกนะฮะที่เป็นนายทหารระดับสูงแล้วก็มีพรรคพวกที่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ซึ่งเขาได้มีโอกาสได้เห็นสำนวนตรงเขาเล่าให้ผมฟังนะครับว่าหลังเกิดเหตุการณ์ดูเหมือนจะเป็นวันรุ่งขึ้นเลยนะครับทางตำรวจชันสูตรพลิกศพเนี่ยหรือชันสูตรหลักฐานเนี่ยพิสูจน์หลักฐานต่างๆเนี่ยเข้าพื้นที่นะฮะแล้วไปเจอหลุมสองหลุม นะครับแล้วก็ตรงบริเวณหลุมสองหลุมดังกล่าวนี่นะครับก็พบกองเลือดเขาเลยเก็บเลือดไปแล้วก็เอาผู้เชี่ยวชาญระเบิดมาดูนะฮะก็ปรากฏว่าหลุมสองหลุมผู้เชี่ยวชาญยืนยันว่า M67 ครับ หลุมเกิดจาก M67 และกองเลือดเนี่ยไปตรวจ DNA แล้วพบว่าตรงกับพลเอกร่มเกล้าทุวธรรมครับเพราะนั้นก็แปลว่าหลุมตัวนั้นเนี่ยกับเลือดตัวนั้นมันเกี่ยวโยงกันนะเพราะว่ามันมีระเบิดขึ้นนะฮะแล้วก็เกิดเลือดก็เลยทำให้เกิดการเสียชีวิตใครขว้างระเบิดได้ครับ M67 เนี่ยประมาณ 30-40 เมตรเองเท่านั้นนะครับแล้วคราวนี้เสื้อแดงนี่อยู่ตรงบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยสุเทพเอาอะไรมาพูดครับสุเทพนี่พูดโกหกตลอดเวลานะครับเนี่ยเรื่องนี้ก็โกหกฮะ เรื่องนี้โกหกอย่างน้อยคุณพูดเรื่องนี้ นะฮะอย่างคุณจตุพรนี่เขายังเคยบอกเลยนะครับบอกว่าสุเทพเนี่ยพูดจริงเรื่องเดียวคือตอนเวลาแนะนำชื่อตัวเอง <laughs> จตุพรเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เขาว่าอย่างนั้น ก็ หลายเรื่องเอาละเรื่องนี้เรื่องหนึ่งแต่ตรงนี้เนี่ยต้องการที่จะถ่วงดุลที่คุณสุเทพกล่าวหา นะครับที่น่าเจ็บใจคือไอ้พวกที่เข็นฆ่าพลเอกร่มเกล้าตอนนี้มาเป็นรัฐบาล ผมเนี่ยยังต้องถามสุเทพเลยว่าทำไมคุณไม่ทำการชันสูตรพลิกศพ พลเอกร่มเกล้าทุวธรรมตามประมวลวิทยามาตรา150